เทคนิคการนั่งรถไฟชั้น 3 ให้มีความสุขแน่นอนว่ารถไฟชั้น 3 เป็นสิ่งที่ทรมานเป็นอย่างยิ่งยิ่งต้องนั่งข้ามคืนแล้วทรมานที่สุด วันนี้จะมีเทคนิคการนั่งรถไฟชั้น 3 มาฝากกันนะ อันดับแรกต้องเลือกที่นั่งติดหน้าต่าง ไม่ว่าจะเป็นการจองตั๋วด้วยตัวเองหรือไปซื้อเองก็ต้องระบุว่าเอาที่นั่งติดหน้าต่างนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝั่งหันหน้าหรือหันหลังก็ให้ไม่ได้ติดหน้าต่าง เพราะว่าเราจะได้พิงกับผนังนอนหลับสบาย อันดับที่ 2 เราต้องมีหมอนนะ หมอนลมที่พกพาสะดวกสามารถเป่าและใช้ได้เลย สามารถเอามารองคอกันการปวดเมื่อยได้ น้ำดื่มเป็นสิ่งที่สำคัญต้องพกไปตลอดการเดินทางให้เพียงพอตลอดการเดินทางนะครับ ทิชชู่ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่เปียกหรือทิชชู่แห้งเอาไว้เช็ดสิ่งต่างๆ เช็ดมือเช็ดไม้เช็ดหน้าเช็ดตา ยาดมเพิ่มความสดชื่นต้องพกไปนะครับสำหรับคนที่ขี้เป็นลมหรือว่า มึนหัวนี่พกไปได้เลยใช้งานได้ตลอด อาหารแห้งต้องมีนะเผื่อการหิว นั่งใกล้ห้องน้ำและที่อ่างล้างมือก็สะดวกดีนะ